สวัสดีค่ะ นี่เป็นไฟในกันชนเดิมงานเทียบแท้สีส้มนะคะ โดเรม่อนนะคะ มีทั้ง Ae 90 และก็ Ae 92 นะคะ คู่ละ 699 บาท ฟรีส่งเอกชนไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจโทร 0935144961 ฝากติดตามช่อง YouTube บ้านสร้างด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ ใครที่ใส่กันชนหน้า Ae 90 อยู่ ก็ต้องเอาไฟในกันชน Ae 90 นะคะ คู่นี้นะคะ ข้างเดียว 400 คู่ละ 699 บาทนะคะ ถ้าเกิดใครใส่กันชนหน้า Ae 92 อยู่ก็ต้องเป็นคู่นี้นะคะ 699 บาทเหมือนกันนะคะ ข้างเดียวอยู่ที่ 400 บาทฟรีส่งเอกชนนะคะ สินค้าร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจก็คอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่าทักลิงก์เลยนะคะ ลิงก์ LINE แอดร้านนะคะ ขอดูสินค้าเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ